เลือกสร้อยคอระหว่างตันกับโปร่งน้องอยู่ทีมอะไรคะ
หนูอยู่ทีมตันค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าสร้อยคอน้ำหนัก 1 บาทนะคะ มีอะไรให้เลือกเยอะมาก วันนี้จะลองยกตัวอย่างของน้องทีมตันนะคะ ที่น้องเขาคัดมาให้ซอให้ลูกค้าได้เลือกกันค่ะ ปล้องอ้อย อ่องอ้อยขัดมันนะคะ ลายนี้เป็นแบบตันค่ะ ใส่แล้วลื่นผิวมาก หวายสอดไส้ทรงเครื่อง เล่นพ่นทรายเบาๆ สวยนิยมดูดี แน่นตันค่ะ ซี่ต้องตัน ลายนี้นะคะ เป็นลายที่ทิ้งตัวยืนหนึ่งมาก เป็นลายถักทอที่แน่น และแนะนำสำหรับเซียนพระเริ่มต้นค่ะ โซ่ทุบ ตลอดกาลค่ะ ลายนี้คิดอะไรไม่ออกใส่ลายนี้ universal มากๆ ลายสากลที่ใส่ได้กับทุกลายทุก pattern ชายและหญิง ห่วงคู่ตัน เป็นสร้อยคอระดับเซียนที่ทุกห่วงไม่ร้อยด้วยน้ำยาประสานเชื่อมติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นดีมาก บิดตาม้าสร้อยคอสไตล์เลสแบบตันๆแบนๆนะคะ เหมาะมากใส่กับแนบผิวไปเลย โซ่กรองเป็นงานถักทอด้วยเครื่องค่ะ มีให้เลือก 2 เวอร์ชันคือเป็นแบบ 2 สี 2 กษัตริย์ หรือว่าจะเป็นแบบสีทองล้วน แข็งแรงมาก ได้ความยาวหลายรูปแบบนะคะ ลองมาดูที่หน้าร้านได้ค่ะ และงานสไตล์เลสนะคะ เลสบิดตันกับงานโซ่เรือค่ะ ถือว่าเป็นลายตันนะ ตัวดีไซน์จะเป็นแบบขัดมันเงาสำหรับโซ่เรือ ส่วนเลสบิดตันใส่ได้ 2 ด้านค่ะ จะเอาตัดลายไว้บนก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบเรียบๆไว้ข้างบนก็ได้ ได้นำน้องใหม่ลายทับเมฆไฟแบบเลสตันๆค่ะ
มาให้เลือกระหว่างสร้อยคอลายตันกับลายโปร่งหนูอยู่ทีมอะไรคะ
อยู่ทีมโปร่งอยู่แล้วค่ะ
แน่ทีมโปร่งก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มาให้เลือกไม่น้อยไปกว่ากันเลยจ้ะไปดูเซตแรกตระกูลเบนซ์ค่ะ ลายเบนซ์ก็มีหลายแบบนะคะ เป็นแบบแพรเบนซ์นะคะ เป็นแผ่นๆเหมือนเบนซ์2เส้นติดกัน หรือจะเป็นแบบเบนซ์กลมที่ถักทอเป็นทรงกลมนะคะ หรือว่าจะเป็นเบนซ์ยอดนิยมก็คือจะเป็นเบนซ์เหลี่ยมค่ะ ซึ่งลายเป็นน้ำหนัก 1 บาทใช้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่แบบนอนหรือว่าหักงอมากๆลายแบบห่วงนะคะ ขอแนะนำอีกลายหนึ่งค่ะ 3 ห่วงค่ะ ลายนี้ก็ถือว่าเป็นลายโปร่งที่มีความแน่นนะ แล้วก็ยอดนิยมเลยคือลายกระดูกมังกรค่ะ จริงๆลายนี้เป็นกึ่งตันกึ่งโปร่งนะคะ แต่ว่าสำหรับซอจัดว่าอยู่ในระดับแบบกึ่งโปร่งแล้วกันนะคะ ไม่ตันมาก แล้วก็ลายคดกิจค่ะ ซึ่งคดกิจมีทั้งตันแล้วก็คดกิจแบบโปร่งนะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบโปร่ง แล้วก็โซ่สวิตค่ะ ใส่ขึ้นคอมากนะคะ ลายนี้หากใครที่ยังไม่เคยกล้ามาลองใส่ดูหากว่ามองว่าเป็นลายโปร่งยังไงอยากให้ลองเปิดใจดูนะ แล้วก็ลายเช็คอินเป็นลายน้องใหม่นะคะ ที่สวยแน่นหนาดูดีค่ะ อีกเซตหนึ่งตระกูลแบบห่วงๆเหมือนกันนะคะ ก็จะมี3คอลเลกชันค่ะ ตระกูล3ห่วงเนี่ยนะคะ มันมีทั้งแบบ3ห่วงแบบตันแบบนี้นะคะ แบบแน่นๆ กับ3ห่วงแบบโปร่งๆ ก็จะมีช่องว่างหรือมี gap ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความใหญ่นะคะ ว่าใครจะชอบใหญ่มากหรือว่าใหญ่น้อยเราจะเพิ่มกิมมิกมาอีกนิดนึงขอแนะนำค่ะ2ห่วงนะคะ เป็นแบบขั้นมารุมค่ะ อุ๊ยเก๋ดูดีมากดูมีอะไรอะดูมี detail ขึ้น บางลายต้องลองใส่จริงนะคะอันนี้ค่ะเป็นลายปล้องอ้อยทรงเครื่องค่ะปล้องอ้อยนี่จริงๆก้ำกึ่งระหว่างกึ่งตันกับตั นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบความนิยมนะคะ ส่วนลายฟิกาโลของโรงงานนี้จะเป็นแบบโปร่งค่ะ ก็จะดูไม่เล็กมากนะคะ ได้ความหน้ากว้าง แล้วก็ได้ความยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ด้วยน้ำหนักที่ไม่ได้เยอะมาก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่โต้เมกันและเกลียวหางกระรอกค่ะ เป็นอีก2ลายที่ซ้อนแนะนำให้ใส่เลยสำหรับคนที่อยากจะใส่แบบเห็นของใส่ออกงานนะคะ ใส่แล้วขึ้นคอมากจริงๆสำหรับผู้หญิงนะขอแนะนำเลยนะคะ ลายร้อยใจค่ะ เป็นหัวใจรอบคอเก๋ดูดี แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ ลายประคำเงาค่ะเป็นลายสากลยอดนิยมนะคะ ประคำเงาคือใส่กันมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน คือดูเป็นผู้หญิง lady lady ส่วนอีกลายใครที่ชอบขัดมันนะคะ เป็นสไตล์แบบกลมๆ ขอแนะนำลาย CD ลายนี้ไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าฝรั่งชอบใส่กันมากเลยนะคะ ขัดมันกลมๆ ทิ้งตัวดี ขอแนะนำน้องใหม่ที่เพิ่งมาเติมนะคะ ลายเบนซ์ประดับได้ 3 องค์ และมาใหม่แบบประดับได้ 2 องค์หน้าหลังค่ะ ทั้งหมดนี้คือสร้อยคอน้ำหนัก 1 บาท ทั้งตันและโปร่งอยู่ทีมไหนคะ